โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำภาพการ์ตูนเท่ๆแบบนี้กันครับ ไปดู ครับ เป็นภาพการ์ตูนแบบหัวโตๆแบบนี้ทำยังไงนะครับ โอเคครับไปดู ก่อนอื่นให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ไปที่เว็บนี้นะครับ นี่ Go Art เนี่ย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ URL ให้นะครับ เมื่อไปเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราทำการเนี่ย อัปโหลดรูปภาพไฟล์ต้นฉบับที่เป็นรูปภาพจริงเรานะครับ อันนี้ผม เดี๋ยว โอเคนะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่ ผมทดลองนะครับ จริงๆมันจะมาหน้านี้นะครับเสร็จแล้วให้เราทำการเลือก อัปโหลด Image ก็คือหาภาพที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์เรา ที่เป็นต้นฉบับเพื่อที่จะเอามาทำ นะครับเพราะว่าผมเอาภาพนี้นะครับ ปึ๊บ กด Open ไป นะครับ ซ้ายมือเราก็จะเป็น เทมเพลต เป็น ต้นฉบับแบบต่างๆนะครับ ว่าเราจะเอาการ์ตูนในลักษณะแนวไหนนะครับ ก็จะมีเนี่ย หลากหลาย ให้เราเลือกนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ เนี่ยเลื่อนลงมาก็จะมีเยอะมาก นะครับ แนวการ์ตูนอาร์ต เท่ๆสมมติว่าผมจะเลือกเป็นแบบแนวนี้นี่อันตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่ นะครับ ก็กดไปเลยนะครับ กดไปที่ ปึ๊บหลังจากนั้นก็รอให้มันประมวลผล นะครับ ครบ 100% เราก็จะได้ภาพ สวยๆเท่ๆแนวการ์ตูนอาร์ต เน้นย้ำนะครับ เว็บนี้นะครับผม ฟรีเนี่ยประมาณ 7 วันนะครับผม มันก็จะมีฟรีมีเสียตังค์นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเคนะครับ นี่หน้าตาอาจจะไม่เหมือนผมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นแนวการ์ตูนอาร์ตเท่ๆนะครับ ก็ลองไปใช้ดู หลังจากนั้นก็ นี่ครับดาวน์โหลด แบบนี้เสียตังค์นะครับ การเสียเงินก็นี่ครับ ต่อเดือน แบบโปรแบบโปรพลัสนะครับ ถ้าเป็นแบบฟรีก็ใช้ได้ประมาณ 7 วันนะครับผม ผมก็จะดาวน์โหลดแบบ พรีวิว เมื่อดาวน์โหลดแล้วก็เปิดเข้าไปดูครับ นี่ จะสังเกตว่าภาพที่โหลดมาเนี่ยมันจะติดลายน้ำก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็หาเว็บที่มันสามารถลบลายน้ำได้เนี่ยออก ก็สามารถเอาไปใช้งาน หรือจะตัดเฉพาะ เท่านี้ก็ได้นะครับไปทำไป เผยแพร่ต่อไป เท่ๆครับผม